อ่า คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอไม่มีใครให้คอมเมนต์ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอเหงาใจอ่ะวันนี้มาดูกันต่อเด่นบนเก่าระยะยาว อันนี้เป็นสูตรเก่าของงวดที่แล้วที่ผ่านมาที่ในคอมพิวเตอร์ที่ลงไป ซึ่งลงไปให้เนี่ยสถิติ สิบห้า งวดเช่นกัน มีเด่นสองตัว บางครั้งอ่ะ ก็คือมาบนหนึ่งตัว บางครั้งก็มาสองตัว แต่ส่วนมากจะมาหนึ่งตัวนะคะ โดยงวดที่ผ่านมาเราได้เด่นเจ็ดและศูนย์ เขาออกเก้าเก้าศูนย์นั่นหมายความว่าเลขศูนย์มาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนในงวดที่ผ่านมา สูตรนี้ที่ดิฉันบอกว่าใช้หลักร้อยคูณสามบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนคูณสามบวกหลักสิบล่างคูณสองเท่ากับ x บวกสามเนี่ย เราเริ่มการพิจารณาตั้งแต่หนึ่งเมษายนหกหก โดยดิฉันจะไล่เรียงสถิติให้คุณแบบคร่าวๆดังนี้นะ อันนี้เก้ามาหลักหน่วยบน อันนี้ศูนย์กับสามมาสิบหน่วยเลย อันนี้เลขเจ็ดมาหลักสิบ ซึ่งเราจะไม่คำนวณย้อนเพราะว่าเราคำนวณไปแล้วในงวดที่ผ่านมา เลขนี้เลขสองมาในตำแหน่งหลักหน่วยบน อันนี้เลขหกมาหลักร้อย อันนี้เลขห้ามาหลักร้อย อันนี้ก็เลขสามมาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน ต่อมาเลขแปดมาหลักสิบ เลขเจ็ดมาหลักสิบนะคะ ต่อมาเลขหนึ่งก็มาหลักสิบเช่นกัน อันนี้เราให้ดูคร่าวๆนะ ถัดมาเนี่ยเลขสองมาตำแหน่งหลักร้อยและหลักหน่วย ถัดมาเลขสี่มาหลักร้อยและหลักสิบ ถัดมาเลขห้ามาหลักสิบ แล้วงวดที่ผ่านมาออกเก้าเก้าศูนย์และหนึ่งสี่ ซึ่งสูตรคำนวณได้เด่นเจ็ดกับศูนย์ เลขศูนย์มาหลักหน่วยบนนะ ใครที่ไม่ได้ดูคลิปวิดีโอของงวดที่ผ่านมาก็อยากจะเช็คดูว่าเอ๊ะบวกถูกบวกผิดไหม ไปดูคลิปวิดีโอเก่าเพราะเดี๋ยวเราจะใช้เวลาสถิติของสูตรเก่านี่น้อย แล้วเราก็จะไปสูตรใหม่เนาะ หลักร้อยคูณสาม สามเก้ายี่สิบเจ็ด ฉันก็พักไว้ก่อน บวกหลักสิบบนเลขเก้า บวกหลักหน่วยบนคูณสาม ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ บวกหลักสิบล่างคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สอง ไม่มีตัวแปรบวกคงที่นะคะ เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกสองก็ได้สิบแปด ใส่แปด แปดบวกสามก็เป็นสิบเอ็ด ก็ใส่หนึ่งนะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสมการสูตรคำนวณนี้ ไม่อาจทราบว่าตัวแปรที่ปรากฏจะเดินต่อหรือไม่แต่ประการใด แต่ว่าเป็นเพียงแค่แนวทางทางการวิเคราะห์ทางสูตรคำนวณเท่านั้น ขอบพระคุณมากทุกท่านที่ให้กำลังใจในการรับชม แล้วก็ให้กำลังใจในการคอมเมนต์ แล้วก็ให้กำลังใจที่เข้ามาดูมาชมนะ ดิฉันก็ฝากความคิดถึงถึงทุกท่านนะคะ ใครแวะมาบ้างเป็นบางเวลาก็ขอขอบพระคุณมาก สวัสดี แล้วก็ค่อยพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ